เอา จะไปช้อปปิ้งที่ไหนอะเต๋า
กลับบ้านครับครู
กลับบ้าน
ครับ
แล้วจะกลับมาโรงเรียนกี่โมงอะ
ไม่กลับนะครับ
ฮะ ทำไมอะ
คือผมต้องไปช่วยคุณพ่อขายของที่บ้านครับ
แล้ว ทำไมเต๋าไม่เรียนให้จบซะก่อนนะแล้วค่อยไปอะ
คือที่บ้านไม่มีตังค์ส่งให้เรียนต่อครับ ผมว่าจะไปลาคุณครูพอดีเลยครับผม ขอกราบขอบคุณคุณครูมากๆนะครับสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมา
ไหนๆถ้าจะไปแล้วนะ เต๋าน่าจะไปลาเพื่อนก่อนนะ ตอนนี้คงอยู่ในห้องซ้อมกันนะ
ครับ
โชคดีไว้
โอ้ยเมื่อยแขนชงไม่ได้แล้วเนี่ย
ได้ดูแล้วจนเอวคอดแล้วเนี่ย
คนล้างมาแขน
เอาว่าไงทุกคน ท่าทางเหนื่อยมากนะเนี่ย พี่นวดให้ปะ
เอา
ดีเลยนวดปะเอาเก้าอี้มานั่งเลยพี่นั่งเลยมา
นวดจริง
อย่าแหลมนั่งเลยเร็วเฟรมมานั่งเร็วมา จอยมา จอยก่อนแล้วกัน โหคอแข็งเชียว ท่าทางจะเครียดน่าดูนะ
กินไม่เป็นนะ
พักตรงนี้
ดีกว่า หยุดและพักให้คลายหายเหนื่อย สายลมไว้ โชยเอื่อย เหนื่อยให้คลายได้แรงกลับคืนเหมือนเดิม เพราะทางนั้น ไกลอยู่ และไม่รู้ต้องเดินอีกไกล เท่าไหร่ มีเรื่องราวมากมาย ที่ยังคอยให้เราเข้าไป พบเจอ ที่ตรงนี้นั้นมีต้นไม้ มีร่มเงาให้นอนสบาย พักผ่อน ลมไม่แรง แสงแดดไม่ร้อน มีฟ้าเอาไว้ห่มนอนและรักแท้จริงใจ พักตรงนี้ ดีกว่า เหนื่อยมันนานกับความสับสน วุ่นวาย นอนเถอะนอนให้สบาย ตื่นขึ้นมาแล้วเดินต่อไป ตามทาง ที่ตรงนี้นั้นมีต้นไม้ มีร่มเงาให้นอนสบาย พักผ่อน ลมไม่แรง แสงแดดไม่ร้อนมีฟ้าเอาไว้ห่มนอนและรักแท้จริงใจ พักตรงนี้ ดีกว่า เหนื่อยมันนานกับความสับสน วุ่นวาย นอนเถอะนอน ให้สบาย ตื่นขึ้นมาแล้วเดินต่อไป ตามทาง ตื่นขึ้นมาแล้วแรงกลับคืน ยืนแล้วเดินต่อไป ตามทาง